ในวันนี้มีราดหน้าจ้ะพี่น้อง ราดหน้าคะน้าต้นใหญ่ๆกรอบๆราดหน้าหมู อืม เส้นหมี่จ้ะ อันนี้แม่กำลังจะทอดอ่า แหนมกระดูกหมู อยากกิน จะกินราดหน้าแล้วก็จะกินแหนมกระดูกหมู ไปด้วยพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวขอลดไฟหน่อย ต้องทอดไฟอ่อนๆเนาะเพราะว่ามันจะค่อยๆสุกค่อยๆเหลือง กระเทียมเขามันก็จะใหม่ๆจ้ะ เดี๋ยวดูราดหน้าเดือดบุ๊บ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  เดี๋ยวจะได้เซ็ตแล้วจ้ะ ไปจ้ะกินข้าวกัน สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม มีนี่มีราดหน้ามีแหนมกระดูกหมูด้วย วันนี้มีราดหน้าเส้นหมี่พี่น้องจะเดินกินแฮมเบอร์เกอร์ ยังไม่อยากออกกล้องวันนี้ แพรกับพี่มี่ของโปรดพี่มี่เดี๋ยวนี้ราดหน้านี่โปรดไหม
ชอบผัดไทยมากกว่า
ชอบผัดไทยมากกว่าแล้วราดหน้าล่ะ
ผัดไทยส้มตำราดหน้า
อ๋อ ชอบของโปรดพี่มี่แพรซื้อคะน้ามาพี่น้องกิโลละห้ายูโรโอ้ถูกถูกยังก็ได้ฟรี มีแต่ก้านใหญ่ๆ เป็นไรลูก แล้วก็เลย นึกอยากทำราดหน้าจ้ะแล้วก็กำลังทอดแหนม แหนมสิเอ่อหมูกระดูกหมูอ่อนจ้ะ ป้ากินเฟรนช์ฟราย วันนี้รู้สึกว่าป้าเนี่ย เหนื่อย ให้กันเลยขออนุญาตถ่ายคนเดียว ไม่ต้องเห็นลูกเห็นสามีดอกพี่น้อง นี่ เด็กน้อยกลับไปโรงเรียนแล้ว พี่มีไปโรงเรียนแล้ว พี่มีไปอาทิตย์ละ สองวัน แล้วก็จีเดนไปทุกวันจ้ะ ยังไม่ได้เอาเส้นหมี่เหลืองออกจากตู้เย็นแพ้ก็เลยทำ เส้นบะหมี่เอ้ยเส้นหมี่อันนี้จ้ะ หมี่ธรรมดา ตู้แช่แข็ง มาพี่น้องกินข้าวกับแพรวา อืม อืม อร่อย ไม่เห็นปลายัง อืม มาแต่พี่น้องกินข้าวกินข้าว ป้าอร่อยไหม ดูกั้นขนาด มันไม่หายน้อยๆแหละแพรชอบกัด อืม มันมาแข็ง
Oh, it's okay.
You're making a big mistake. For my for me not letting letting rush in front. But I would go slower.
อืม
You slower now.
I do go slower. I do go slower now.
อร่อย เยี่ยม ไม่ได้ทำนานเลยราดหน้า ทำงานมาวันนี้เลิกงานหกโมงเย็น งานยุ่งแต่ช่วงนี้ เอาเราเรื่องล็อกดาวน์ตอนนี้เบลเยียม ก็ปลดล็อกหมดแล้ว เกือบหมดอืมเกือบหมดจะว่าหมด น่าดูมันแป๊บเดียว ทอดแหนมซี่โครงหมูอย่างอร่อย รถไฟไม่ใช่ กินอยู่ที่ทำงานแล้ว ที่นี่ ก็เลยเอามาทอดอยู่บ้านดาจ้ะ กูเป็นคนทำ แต่ส่วนต้นทอดมากินอ่ะ คือจะไม่ได้กินให้ดูหรอกเพราะว่ายังไม่สุก แค่นี้ก็สวรรค์ชั้นดาวดึงหน่อย เด็กน้อยไปโรงเรียนนะเจเดนไปโรงเรียนทุกวัน แต่ก็ต้องมีกฎมีระเบียบเนาะ รักษาระยะห่างอะไรเงี้ย อืม มีอีกหนึ่ง เอาไปให้หนูไปกินไปโรงเรียนห้อง ไหนกินตอนกลับมาจากโรงเรียน เอ้ยกินตอนอยู่บ้าน คนข้างโดนพ่อดุ หน้าก็เลยสวยนิดนึง
Is zo.
Genoeg.
Ja, dat genoeg, ja.
อืม
Maar genoeg.
God, ik kan alleen maar de helft van de hamburger.
Mm.
Mijn buik kan niet meer dan de helft. De maxima is de, de helft.
En hoe is op school, jong?
Goed.
Heb jij huiswerk?
Nee, die, die proberen minste huiswerk te geven. Zo weinig als mogelijk.
Waarom?
Waarom?
Ik weet het niet waarom.
Mag je gratis naar vierde?
Nee.
Hij zegt toch tegen papa dat je geen, dat je geen examen hebt.
Dat zijn nog steeds.
Dat de juf zei dat je geen examen hebt.
ฮะ
Oh ja, ik denk ga ik gewoon gratis naar vierde. Ik ga het drinken pakken.
โอ้ยกระดูกหมูใหม่ พี่น้องรอแป๊บเดียว จะให้ดู เหลืองละเหลืองละ จะตักละ อีกแป๊บหนึ่ง อีกแป๊บเดียว ตักมาให้ดู โอ้ย การเบื่ออาหารเป็นไงตอนเนี้ย เฉยๆจ้ะ เฉยๆคืออะไรแพ้ โอ้เกือบไหม้ เดี๋ยวมาเกือบไปเนาะ มีโม อืมน่ากินไหม โอ้ย ซี่โครงหมู แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ดูเถอะ กูทำกูทำขาย อันนี้เป็นเรื่องปกติของไปวานอ่ะไปกินไปดาเดินไปดาจ้ะ ใครจะว่าดราม่าอะไรก็เรื่องแล้วแต่จ้ะ แพ้ก็ทำนู่นทำนี่ดาเนาะ หอมกรุบจ้ะ sour meat ปะ
Samen.
ฮะ
Samen.
เออ อร่อยนั่นนะกุกิมิก
Met.
กุกิ
Ja.
ฮะ
Is dat?
เอาก็กูนั่นเด็
Nee, nee, nee.
กุกิไงอ่ะคอ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่ม
ไม่กินอะไร
มากินไปหมดล่ะ
อิ่มแล้ว
แม่ก็จะกินของแม่หมดเลย อืม แต่หมูหลายพวด น่ะ ร้อนอันนี้กินให้ดูยังไม่ได้ ไปละกินข้าว มาให้ดูกันนี่แหละวันนี้พี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดติดตามให้พะวะ อืม อร่อยยิ่งกินยิ่งอร่อย ปัสไว้เลยครับเด้อ
Mm, ja, ja.
อืม เหนื่อยไหมเนี่ย บายจ้ะ